iPhone สิบเอ็ด Pro Max ย้ายไป iPhone สิบเจ็ด หรือ iPhone สิบเจ็ด Pro ดี อันดับแรกยินดีด้วยนะครับ จาก iPhone สิบเอ็ด ย้ายไป iPhone สิบเจ็ด ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามจะเห็นความต่างแบบเห็นได้ชัดเลยครับ ทีนี้ก็ต้องมาดูนะครับว่าเราเป็นคนใช้งานประมาณไหน ถ้าเราไม่ได้ใช้งานหนักมากนะครับ เราต้องการ iPhone รุ่นหนึ่งที่สเปคดีๆ ราคาดีๆนะครับ iPhone สิบเจ็ด เลยครับ ตอบโจทย์มากๆ iPhone สิบเจ็ด ตัวเริ่มต้นเนี่ยเป็น iPhone ที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ คือสเปคที่ให้มานั้นน่ะมีการอัปเกรดขึ้นถึง สอง เท่าจากรุ่นก่อนๆ แต่ถ้าเราเป็นคนที่ใช้งานหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเล่นเกมนะครับ คือตัว สิบเจ็ด Pro เนี่ยจะตอบโจทย์กว่ามากๆเลยครับ เพราะหนึ่งเลยคือมีระบบระบายความร้อน Vapor Chamber นะครับ การทำงานหนักๆ หรือใช้เครื่องต่อเนื่องนานๆเนี่ยระบบนี้จะช่วยได้อย่างมากนะครับ ตัว สิบเจ็ด Pro นะครับจะได้กล้องหลังเป็น สาม ตัวนะครับ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลทั้ง สาม ตัว ระยะการซูมเนี่ยจะดีกว่าตัว สิบเจ็ด ธรรมดา การถ่ายวิดีโอเนี่ยก็จะตอบโจทย์กว่าตัว iPhone สิบเจ็ด ธรรมดาเหมือนกันนะครับ อีกเรื่องนึงที่ต่างนะครับคือเรื่องของตัวชิป เอ สิบเก้า Pro กับ เอ สิบเก้า นะครับ ตัว iPhone สิบเจ็ด Pro เนี่ยจะได้เป็นชิป เอ สิบเก้า Pro ซึ่งมันแรงกว่าตัว เอ สิบเก้า อยู่แล้วแหละ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าตัวชิป เอ สิบเก้า ไม่ดีนะครับ ตัวชิป เอ สิบเก้า นั้นดีมากๆ แล้วสามารถใช้งานได้อีกหลายปีแน่นอนครับ ถ้าไม่ได้ใช้งานหนักมาก iPhone สิบเจ็ด ธรรมดาเป็นตัวเริ่มต้นที่น่าสนใจมากๆเลยครับ สเปคดีมาก กล้องดีมาก แต่ถ้าเราต้องการใช้งานหนักๆนะครับ ตัว สิบเจ็ด Pro เนี่ยก็จะตอบโจทย์กว่า ลองชั่งน้ำหนักกันดูนะครับ แต่บอกเลยว่าสเปคของทั้งสองรุ่นนี้ดีมากๆสำหรับการใช้งานได้อีกหลายปีครับ